จากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้นครศรีธรรมราชเป็นเมืองรองที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวลำดับต้นๆของประเทศ รัฐบาลจึงได้เห็นชอบอนุมัติโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ให้แก่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชด้วยงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งลดความแออัดของอาคารสนามบินเดิมที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่และรองรับการเป็นสนามบินนานาชาติ
นะครับในเรื่องของการบริการเนี่ยผมว่าประโยชน์ที่จะเกิดกับจังหวัดโดยตรงนี่ก็จะมีสามส่วน ส่วนแรกก็คือในส่วนของที่เป็นพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งไปทำธุรกิจที่กรุงเทพหรือลูกหลานไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ การเดินทางของพี่น้องนะครับไปเยี่ยมเยียนลูกหลาน จะสะดวกเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนที่สองก็คือนักลงทุน นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นจังหวัดที่น่าลงทุนเพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างๆก็จะได้เดินทางได้โดยสะดวกมากขึ้นในการไปมาจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นส่วนที่สร้างรายได้ให้กับเรามากที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับถ้าเป็นชาวไทยก็เดินทาง โดยสายการบินธรรมดาไปกลับนะครับแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็จะมี สายการบินเหมาลำนะครับหรือเรียก charter flight เนี่ยซึ่งตอนนี้มีหลายประเทศนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับประเทศญี่ปุ่นครับตอนนี้สามประเทศครับที่สนใจที่จะมีเครื่องบินเช่าเหมาลำนำนักเรียนมาลงที่นครศรีธรรมราชครับ
ทั้งนี้หากโครงการก่อสร้างที่พักผู้โดยสารอาคารหลังใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มากขึ้นโดยเฉพาะประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีความชื่นชอบในศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเห็นได้จากคณะทัวร์ต่างๆที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารและศาลหลักเมืองทั้งในวันปกติและช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆหรือแม้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทั้งหมู่บ้านคีรีวงศ์และชายหาดขนอม และโครงการดังกล่าวยังช่วยส่งเสริมการค้าภายในจังหวัดให้ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าง่ายขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจซึ่งจะทำให้ จี พี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลจังหวัดและการค้าการลงทุนสูงขึ้น รายได้ของประเทศเติบโตจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
เมื่อสนามบินพร้อมให้บริการไม่ว่าการ จำนวนเที่ยวบินหรือว่าอื่นๆแม้แต่การรองรับในการพื้นที่ที่จอดรถก็เพิ่มมากขึ้นพื้นที่อาคารรับผู้โดยสารก็เพิ่มมากขึ้นและแน่นอนค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเป็นต้นว่านักท่องเที่ยวจากมาเลสิงคโปร์นอกจากมาทางหาดใหญ่แล้วเขาก็สามารถบินเชื่อมโยงมาจากกรุงเทพมาลงที่นครศรีธรรมราชได้การที่เรามีสนามบินนานาชาติมันก็เป็นปัจจัยหนุนเสริมที่ทำให้การตัดสินใจของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนครได้อย่างรวดเร็วความเป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมของเราก็ยิ่งใหญ่แล้วก็โดดเด่นนะคะดังนั้นนครก็พร้อมที่จะเป็น จุดหมายปลายทางให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติและในปีนี้เราคาดหวังว่านักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะในแถบเอเชียใกล้ๆเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจาก สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่คือการคาดหวังของเราด้วยปัจจัยที่หนุนเสริมอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งเมื่ออาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดใช้อย่างเป็นทางการ จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย คนต่อชั่วโมง หรือ สี่ล้านหกแสน คนต่อปี ซึ่งจากเดิมรองรับผู้โดยสารได้เพียง หนึ่งล้านหกแสน คนต่อปีเท่านั้น ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช